สำหรับคนที่ดูในคลิปนี้มาฟรีประกันภัยครับฟรีค่าจัดโอนครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับยังไม่พอนะรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหกเดือนครับแล้วก็ซื้อรถสไลด์ช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปี Fortuner แชมป์เข้ามาใหม่นะครับตัวนี้บอกเลยว่าเอาโปรที่ดีที่สุดในเดือนนี้ไปได้เลยนะฮะสำหรับคนที่ดูในคลิปนี้มาฟรีประกันภัยครับฟรีค่าจัดโอนครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับยังไม่พอนะรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหกเดือนครับแล้วก็ซื้อรถสไลด์ช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเอากลับบ้านไปได้เลยพร้อมกับตัวรถดีๆมีคุณภาพสภาพเกรด เอ ระดับนางฟ้าตัวนี้นะฮะจะเป็นปี สองพันสิบสาม ถามว่าถ้าเกิดอย่างในปัจจุบันตอนนี้ Fortuner หน้าแชมป์ตัวนี้ยังน่าซื้ออยู่หรือไม่ยังน่าซื้ออยู่ครับแต่มันจะติดอยู่อย่างเดียวด้วยซะว่ารถในชื่อ Fortuner ประโยคนี้มันทำให้ตัวรถรุ่นนี้ราคาค่อนข้างที่จะแข็งโป๊กข้างหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะได้มาเป็นตัวโปรเจคเตอร์มีตัดหมอกคู่หน้ามาให้กันชนด้านล่างของเดิมติดรถมาจากโรงงานสีจะเป็นตัวสีบรอนซ์ทองเก็บความสวยงามเรียบร้อยปรับสภาพภายนอกภายในทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ตัวนี้มีสกู๊ปดักลมอยู่บนฝากระโปรงหมายความว่าเป็นตัว วี เอ็น Turbo เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันบ้างฮะตัวนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนมาอย่างก็คือจะเป็นตัวโช้คค้ำฝากระโปรงหน้าเปลี่ยนทั้งด้านซ้ายและด้านขวามือเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยตัวน็อตเนี่ยจะมีการถอดออกทั้งสองตัวตัวนี้จะได้มาเป็นตัวเครื่อง สามพัน นะฮะเป็นตัว วี เอ็น Turbo เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อซึ่งถ้าเกิดอย่างรายละเอียดตามตรงเนี่ย Fortuner โฉมนี้เนี่ยมันยังเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะบึกบึนแล้วก็ตัวในรหัส เค ดี เนี่ยมันเป็นตระกูลเครื่องยนต์ดีเซลที่แข็งแกร่งมากเพราะนั้นเนี่ยใช้งานได้อีกเป็นแสนโลสบายๆเลยและรถเนี่ยถามว่าปีลึกไหมไม่ลึกนะครับ สองพันสิบสาม แต่ลองดูสภาพยังได้ความใหม่ความกิฟความสวยถึงขนาดนี้เลขคานหน้าเนี่ยต้องมีไม่มีเนี่ยไม่ได้เลยสำหรับตัว Fortuner แต่อย่างในปัจจุบันตอนนี้คือมันไม่มีตัวที่มีเลขคานหน้าก็จะเป็นตัว Innova กรองอากาศขนาดใหญ่ปั๊ม เอ บี เอส มีมาให้แล้วก็ตัวฝากระโปรงเนี่ยจะเป็นของเดิมนะฮะรอยถอดเนี่ยจะเป็นแค่เฉพาะตัวเปลี่ยนใส่ฝาค้ำโช้คฝากระโปรงแค่นั้นที่เหลือเนี่ยฝาไม่มีการเก็บสีฝาเดิมๆเลยน้ำมันเครื่องเดี๋ยวจัดการให้ใหม่พวกของเหลวระบบต่างๆอยู่ตรงนี้ service ให้ใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำมัน power กระปุกน้ำมันเบรกหรือว่าจะเป็นตัวน้ำยาหล่อเย็นสำหรับรถพวกนี้เนี่ยเราคัดสภาพมาอย่างดีเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างบางคนอาจจะกังวลว่าน้ำมันเครื่องขาดมาก่อนไหมไม่มีฝาหม้อน้ำจะมีการโก่งไหมหรือหม้อน้ำจะมีปัญหาไหมไม่มี confirm สีด้านข้างนะสีบรอนซ์ทองสวยเสมอกันจะรดทั่วทั้งคันแล้วก็สำหรับอย่างตัวรถรุ่นนี้ล้อเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่คนนิยมเอาไปใส่กับรถรุ่นอื่นเยอะมากสำหรับใน ซีรีส์แบบ หก รูนะ ตัวนี้เนี่ยยางก็จะมีการเปลี่ยนใหม่สี่เส้นใส่เป็นตัวของยี่ห้อ บี เอฟ ข้างหน้าจะเป็นดิสข้างหลังจะเป็นดรัมแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกัน ส่วนฟิล์มติดมาเป็นตัวเบอร์ทึบแล้วเรียบร้อย ปล่อยรายละเอียดตรงนี้ไปได้เลย มีคิ้วกันศาสตร์ให้ครบเสา เอ คู่หน้าเนี่ยสวยเสาเดิมไม่มีชนไม่มีบิดไม่มีงอมาแน่นอน แล้วก็จะมี rack หลังคาติดตั้งมาให้แล้ว rack หลังคาตรงนี้มันเป็นอะไรที่แข็งแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นพวกอย่างจักรยาน หรือว่าจะเป็นเต็นท์ไว้นอนในการไปเข้าแคมป์นะครับหรือว่าจะเป็นอย่างพวกเรือแคนการูอะไรอย่างพวกนี้ก็สามารถที่จะวางแล้วก็ไปกับเราได้ในทุกสถานที่นะครับรถสวยจริงๆเนี่ยภายในมันก็ต้องดีตามคำว่าสวยด้วยนะครับภายในสำหรับตัวนี้จะเป็นสีดำแต่เราจะเรียกว่าเป็น Midnight Shine ถูกต้องใช่หรือไม่ยังเพราะว่านี่คือแชมป์ตัวแรกมีเป็นจอ touch screen มาให้ แล้วก็สำหรับตัว V เนี่ยคือมันจะเป็นตัวท็อปมี navigator มาให้ แล้วก็แอร์จะเป็นแบบออโต้พวงมาลัย multifunction พร้อมด้วย cruise control ภายในจะมีการตกแต่งด้วยลายไม้นะฮะเป็นความคลาสสิกของ Fortuner อยู่แล้ว ส่วนเบาะคนขับจะเป็นแบบปรับไฟฟ้า เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียว พวกนี้เนี่ยสำหรับอย่างตัวรถเนี่ยคำว่าแชมป์เนี่ยมันเป็นรถอีกรุ่นที่ขายดีมาก ไม่ว่าจะเป็นตัว Fortuner หรือว่าจะเป็นตัว Vigo ความใหม่ของมันเนี่ยสามารถที่จะหาได้สำหรับฝาท้ายไฟท้ายเนี่ยแบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็นโคมใสแบบโดนัทแต่ถ้าเกิดอย่างเป็นตัว Midnight Shine เนี่ยจะเป็นโคมโดนัทแบบรมดำอันนั้นคือจะเรียกว่า Midnight Shine แต่ถ้าเกิดเป็นโคมใสโดนัทแบบนี้เป็นตัวแชมป์แบบธรรมดา แล้วก็จะมีสปอยเลอร์กับไฟเบรกดวงที่ สาม คิ้วกาบฝาท้ายจะเป็นแบบโครเมียม พร้อมด้วยโลโก้คำว่า Fortuner แล้วก็จะมีตัวระบบช่วยขับเคลื่อนของตัวรถด้วยนั่นเขาจะเรียกว่า วี เอส ซี คราวนี้เนี่ยด้านท้ายเนี่ยซอกในเนี่ยเดิมๆเลย น็อตไม่มีขยับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสีบางเดิมจากโรงงานจริงๆ เพราะนั้นสิ่งที่ได้มีการถอดไปเนี่ยก็คือจะเป็นในตำแหน่งของโช้คค้ำฝากระโปรงหน้าอย่างเดียว แล้วก็เบาะตอนสุดท้ายจะเป็นตัวเบาะแบบแขวน ปรับระดับความแรงแอร์ได้จากตัวเบาะตอนที่สอง นี่แหละฮะคือความใหม่ความสวยของตัวรถ สภาพนางฟ้าเนี่ยใช้ไว้เรียกกับตัวรถแบบนี้ได้จริง ๆ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวรถรอบคัน สามารถมาทดลองขับรถตัวจริงที่โชว์รูมก่อนได้ อาจจะถูกใจแล้ว เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปทำสัญญากันอีกทีหนึ่งก็ไม่เสียหายอะไร ตัวนี้นะฮะผ่อนหมื่นเดียวตลอดสัญญา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และเอาโปรที่ดีที่สุดสำหรับในเดือนนี้กลับบ้านไปด้วย พร้อมกับตัวรถพร้อมใช้ถึงขนาดนี้ ฟรีประกัน ฟรีจัดโอน จัดส่งฟรี รับประกันเครื่องเกียร์ หก เดือน และมีบริการรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปี เอากลับบ้านไปพร้อมกับความน่าใช้สำหรับตัว Fortuner โฉมนี้ได้เลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่เบอร์เดิมใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็น ไลน์ แอดปฏิพัทธ์ออโต้ได้เหมือนกัน เครดิตดีเรื่องเงินดาวน์อยากคุยกันครับ เพราะว่าอย่างตัวนี้ใช้เงินออกรถศูนย์บาทได้ รีบโทรมาตอนนี้ได้ทันทีเลยนะครับ